ชื่ออิบครับ ก็ อันนี้ความจริงนะผมไม่ค่อยได้บอกใครคือผมมาชื่ออึบ
อ่า ก็คือก่อนหน้านี้ชื่ออึบ
คือซีเรียส
ทำไม ถึงชื่ออึบครับอย่างนั้น
เออคือเหมือนตอนคลอดนะครับ <coughs> เล่าแล้ว ไม่เคยเล่าที่ไหนพี่นะ
อืมมีแต่ผมเท่านั้นที่รู้แต่อยากให้เขาเล่าเองมากกว่า
ได้เลย
ตั้งแต่ตอนเกิด
คลอดครับคลอด ตรงข้างคลองครับแล้วก็
อืม
เหมือน ความเป็น content creator ของเรานะครับ
อืม
วงการยูทูบเบอร์ต้องการคอนเทนต์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูง
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า creator มันก็ต้องคิด
creator คิด
ไม่ใช่จะมาก๊อปแล้วมาได้รางวัลอะไรไม่ได้
ก็
อืม
แต่อันนี้คือผมไม่รู้นะ
อ่ะ
Buff Talk.